สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้ครูผึ้งก็จะพามาผสมคำนะคะ วันนี้เราจะผสมคำโดยใช้สระอินะคะ เดี๋ยวลองไปผสมคำนะคะ แล้วลองดูกันว่าคำต่างๆอ่ะอ่านว่าอะไรบ้างที่เราผสมกันนะคะ ลองดูกันเลยค่ะ กอไก่กอ ผสมกับสระอิ กออิกิ ต่อไปนะคะ ขอไข่ขอ ผสมกับสระอิ ขออิขิ คอควายคอ ผสมกับสระอิ คออิคิ จอจานจอ ผสมกับสระอิ จออิจิ ซอโซ่ซอ ผสมกับสระอิ ซออิซิ ต่อไปนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ ดอเด็กดอ ผสมกับสระอิ ดออิดิ ตอเต่าตอ ผสมกับสระอิ ตออิติ ถอถุงถอ ผสมกับสระอิ ถออิถิ ต่อไปนะคะ ทอทหารทอ ผสมกับสระอิ ทออิทิ นอหนูนอ ผสมกับสระอิ นออินิ บอใบไม้บอ ผสมกับสระอิ บออิบิ ผอผึ้งผอ ผสมกับสระอิ ผออิผิ พอพานพอ ผสมกับสระอิ พออิพิ ยอยักษ์ยอ ผสมกับสระอิ ยออิยิ วอแหวนวอ ผสมกับสระอิ วออิวิ สอเสือสอ ผสมกับสระอิ สออิสิ ออ่างอ ผสมกับสระอิ ออิอิ ต่อไปนะคะ ฮอนกฮูกฮอ ผสมกับสระอิ ฮออิฮิ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองหัดท่องดูนะคะ โดยที่คุณครูก็จะส่งคลิปลงไปให้ แล้วก็จะมีในหนังสืออีบุ๊กที่คุณครูทิ้งไว้ให้นะคะ ถ้าคลิปมันหมดไฟเวลาการเก็บอะค่ะ เด็กๆก็เข้าไปดูในอีบุ๊กได้ที่คุณครูใส่ไว้ให้ ตอนนี้ครูใส่ไว้ให้เพิ่มไปอีกสองเล่มนะคะ วันนี้ วันนี้คุณครูก็จะขอจบการนำการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ออกไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็หรือออกไปไหนก็ให้สวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ